เราก็จะมาช่วยกันกด POPDOG เพื่อให้ประเทศไทยขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งนะคะทุกคน แล้วดีไซน์
นี่ทุกคนเราจะแสนแล้ว
เย้
เย้แสน
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคนหลังจากที่มี POPCAT ใช่ไหมฮิตมากเลยนะทุกคนช่วงนี้นะแต่ว่าเมื่อวานนี้นะประเทศไทยก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะตอนนี้เขาก็มีมาใหม่อีกแล้วนะดีไซน์มันคืออะไรคะ
ก็คือป๊อปซ้ายไหมนั่นเอง
<laughs> ป๊อปสายใหม่ก็คือ POPDOG นั่นเองนะคะทุกคนและวันนี้นะเราก็จะมาช่วยกันกด POPDOG เพื่อให้ประเทศไทยขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับอะไรนะคะดีไซน์ไหนดูสิ
สอง
อู้นี่นะตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับ2นะคะทุกคน
ใส่ไหมอยากกด
ไต้หวันเป็นอันดับหนึ่งนะ
ใส่ไหมอยากกดใส่ไหมอยาก
อ่ะ มาดีไซน์เราจะมาช่วยประเทศกันเราจะมาทำให้ประเทศไทยของเราเป็นอันดับหนึ่ง
ใส่ไหมกดใส่ไหมกด
อ่ะสายไหมกด เร็วสายไหมกด
ใส่ไหมกดเพื่อน
โอ้ยเร็วเร็วเร็วช่วยกันกดช่วยกันกด <laughs> มันโดนที่ไหนแล้ว
โดนสิ
เร็วดีไซน์รีบๆโอ้โหเร็วตอนนี้เขาโอ้โหนำไปตั้งเยอะเลย ไต้หวันนำไทยไปเยอะเลยนะ ไหนดูดิ ไหนดูดิ
ถ้าเราเอาหนึ่งนิ้วมันจะเพิ่มทีละหนึ่งตอนนี้
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
718ใช่ไหม
อ่า อ้าว เอาลอง
ไม่ได้เพิ่มทีละหนึ่งหรอ
นั่นไงเพิ่มทีละหนึ่งไงนั่นไง
ใช่นี่
เอาแล้ว2 นิ้ว
เพิ่มทีละสอง
3 นิ้ว
เพิ่มทีละสาม
หนูลองรัวแบบว่ารัวให้เยอะที่สุดสินี่แม่สังเกตมันมีเลขตรงนี้อยู่เห็นไหม มาดูกันว่ามันจะเยอะสุดที่เท่าไหร่ ไม่ใช่จิ้มอ่ะจิ้มจิ้มเออจิ้มจิ้มจิ้มอุ้ย36อู้เมื่อกี้36เร็ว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 เอา นิ้วไม่ล็อกอย่าหยุดนิ้วไม่ล็อกอย่าหยุดนิ้ว <laughs> ได้เริ่มใหม่ งานเข้า
ไม่ได้ไม่ใช่ได้เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ไม่ใช่หรอไม่เริ่มอ๋อโอเคต่อเนื่องอยู่ใช่ไหม
นี่
อู้29ตรง33 29มันคืออะไร CPS น่าจะเป็นความต่อเนื่องปะเขาให้จิ้มเขาให้จิ้มค่ะดีไซน์สามารถทำตรงนี้ให้ขึ้นหนูได้เยอะสุด36อ่ะหนูทำให้มันได้50ให้ได้ซิดูซิจะได้ไหม24แล้ว24แล้วเร็ว เร็วเร็ว29 29 29แล้วเร็ว เร็ว
เมื่อย เมื่อย
โอ้โหแล้วประเทศไทยยังไม่ได้ที่หนึ่งเลยแล้ว ช่วยกัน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 เอาให้ประเทศไทยขึ้นที่หนึ่งให้ได้เร็ว
อะไรอ่ะ
คูณ10เร็วคูณ10คูณ10จิ้มคูณ10เร็วคูณ10คูณ10ตอนนี้แหละช่วยกันจิ้ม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  ไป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 โอ้ แข็ง จบข่าวเข้าไปไปดิ โอ้รัวเกินแล้วแล้วแล้วหมดคูณ10ไปยัง หมดแล้วเนี่ยคูณ10ไม่มีแล้ว
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงของมัน
นี่ไง
เร็ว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  นั่นไงคูณ10มีอยู่รีบรีบรีบ โอ้โห
ต้องไปกดที่อาหารหมาต้องไปกดที่ขนมหมาใช่มันจะมีขนมหมาให้
แต่ขนมหมาหมดก็จะหมดนะโอ้โหใครจิ้มอยู่ทุกคน
ขนมหมาก่อน
จิ้มกันเมามันมากจิ้มกันเมามันมากอ๋อมันจะมาเรื่อยๆเหรอ เร็วเร็วเร็วไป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 โอ้ยเร็ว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 ประเทศไทยต้องขึ้นที่หนึ่งประเทศไทยต้องขึ้นที่หนึ่ง กดกันไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่ POPCAT เราได้ที่หนึ่งตอนนี้เราต้องมาช่วยกันกด POPDOG ให้ขึ้นที่หนึ่งให้ได้ตอนนี้โหไต้หวันแซงเราไปกี่ล้านเนี่ย โอ้โหดีนะใครเล่นอยู่บ้างนะทุกคนเอ้าแล้วอีกแล้วเป็นไง มาเดี๋ยวเราจะช่วยกันกดนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเยอะสุดนะเราจะของวันนี้เราจะได้เท่าไหร่เนาะ
นี่นะทุกคนอันดับหนึ่งคือประเทศไทยไทยแลนด์แล้ว
ประเทศไทยเป็นที่หนึ่งแล้วนะมันมีคะแนนลดด้วยนะใครรู้บ้างหรือว่าเป็นเพราะว่าของเรามันค้างหรือเปล่าเมื่อกี้แม่กุ้งกดอยู่ 22,000 23,000ลดไป 20,000 26,000ลดไป 23,000อะไรอย่างเงี้ย แข่งกันใหญ่เลยนะคะทุกคนตอนนี้สังเกตว่าตัวเลขของแต่ละประเทศ ขึ้นมาดูดิดูดิ ตัวเลขนี่คือแบบ
รัวมาก
รัวมากเร็วดีไซน์
นี่ทุกคนเราจะแสนแล้ว
ไม่เย้
แสน
แสนแล้วแต่ที่สุด แม่นั่งกดไม้ เกือบไม่รู้กี่นาทีเลยนะทุกคนตอนนี้เราก็ทำ100,000แตกแล้ว และประเทศไทยก็ได้เป็นที่หนึ่งแล้วเย้ โอเคได้เวลาพักโอ้ยนิ้วหงิกนิ้วงอ